เป็นไรถ้าตอนแรกมันเป็นอย่างนั้นก็เอา เข้าใจที่คุณว่าเอาก่อนอย่างนั้นเอาก่อนเพราะว่าถ้ามันไม่เอาอย่างนั้นปุ๊บมันจะกลายเป็น เฮ้ยครูผมหาไม่เจออีกแล้วว่า ใช่ป่ะ
แล้วมันสูงได้กว่านี้ไหมครับ
สูงได้
แล้วสูงอีกกว่านี้ไหม
แต่นี่แล้วตรงนี้มันคนละ register อีกนะ
มันทำไมไม่ได้ครับ
มันมี ฮะ
มันสูงมากเลยเมื่อกี้
ฟังนิดนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณจะทำอะไรให้ดู แต่นี้ ทุกคนลองทำ นี่คือ register อันที่หนึ่ง ที่เราต้องใช้อันที่สอง ถามว่าอันนี้กับอันเมื่อกี้อยู่ที่เดียวกันไหม
ไม่ คนละที่ครับ
ใครว่าคนละที่ใครว่าที่เดียวกันคนละที่คนละที่กัน
ไม่ คนละที่
คนละที่
ฟังดีๆนะ
คนละที่เลย
มันกระเถิบไปแล้วครับ
ใช่เถิบขึ้นเถิบลงมาอีก
มันกระเถิบไปแล้วนะมันเถิบไปข้างหลัง
ขึ้นมาครับ
มันเถิบไปข้างหลัง
เนี่ยอันนี้ไม่ถึง
แต่เราต้องหาตรงนี้ให้เจอไง
ครับ
เราหาตรงนี้ไม่เจอมันก็เลยไม่ถึงไง
ใช่ครับ
มันคนละที่กัน
มันจะขึ้นไปครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่มีแค่ chest head no เวลาในทางSLS ที่เขาบอกเนี่ยมันจะแบ่งเป็น register ที่1 2 3 4 5 แล้วระหว่าง
โอ้
register ตัวนี้มันจะเป็น mix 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 ขึ้นไป
อ๋อมันต้องมิกอะครับ
<laughs> จากช่องนี้ไปหาช่องนี้ก็จะเป็น mix จากช่องนี้ไปหาช่องนี้จะเป็น mix
แล้ว
เพราะฉะนั้นจะมี mix เยอะมากเลยจะเป็น bridge เยอะมากเลย
อัน
เจอยัง
ยังเลย
อ่ะไปเจอคุณโรจน์เสร็จยังไม่รู้อ่ะพี่นิด ต้องไปสลับเลยใช่ไหม โอเคไปแล้วเดี๋ยวยังไงแล้วก็จะทำไงสอนสี่คนนี้ก่อน
สอนก่อนคือในระหว่างนี้อาจจะสอนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสลับไปที่ห้อง
แล้วก็ต้องไปเขาอยู่ทันทีเนาะ
ก็อยู่แคนทีนนะ
ได้เนาะ
ไปอยู่แคนทีนไปรอดี
แต่ต้องไปหา คือ ไปหาคุณรถก่อน
ไปดูสิว่าตรงนั้นเขาเสร็จยังไม่เสร็จก็คือกล้องแยกห้องแยกเด็กดูทีละคนไปก่อน
ได้เดี๋ยวก็อยู่แคนทีนรอก็ได้
จ้ะ ครูก้อย จองห้องนี้แล้ว
ครูกล้วย
อันที่สามมันสูงไหมมันจะสูงมากเลย
สูง ใช่
โอ้โหหายากมาก อันที่สองยังพอได้
จริงๆอะเสียงเราโอเคนะแต่ movement เราระวัง ครูห่วงแค่เรื่อง movement เราเพราะเมื่อกี้เท่าที่ฟังเพลงเมื่อกี้เนี่ยของถังเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรเป็นน่าเป็นห่วงเสียงชัดเจนดีเสียงดีออก
ใครที่คิดว่าตัวเองยังไม่แน่นที่สุด กับเพลงคะ ใครมีเรื่องอะไร
เบลว่าเบลก็ไม่ค่อยแม่นค่ะ
ที่หนูยังห่วงอยู่ ของหนูอะของตั้งใจ
อะไรอะอะไรยังที่คนไหนที่ยังไม่แม่นที่สุด
เนื
ดูเพลง้เนี่ย
อเพลงใครยังจำไม่ได้บ้าง
อ๋อหนูไม่เคยร้องเพลงนี้
ไปท่องก่อนงั้นแตงไทยไปรอข้างนอกก่อน
ไม่เคยฟังเพลงนี้เลย
ใช่
เพลงใครเนี่ยหมอบีมเนี่ย แหมมีรูปเต้ยนะ
ใน ใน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  ในในใน ขึ้นเพลงเหมือนเพลงลูกทุ่งเลยเนาะ
เราเป็นมัมมัมมัม
แต่ละคนเนี่ยจะค่อยๆเห็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนมันจะค่อยโผล่ออกมาจากการที่เราเข้าใจเสียงจริงที่เป็นธรรมชาติของตัวเราเองเพราะนั้นวันนั้นพี่แมวพูดถึงเรื่อง register register สำคัญมากๆถ้าหากว่าเธอไม่รู้ว่า เสียงที่เธอกำลังร้องอยู่เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยมันจะงงมากๆนอกจากเธอฟังเพลงมาเยอะมาก นี่เขาฟังเพลงมาเยอะมาก แล้วเขาร้องเพลงมาเยอะมากเมื่อเช้าเขาเห็นเธอร้องเพลงเธอให้นานเพียงได้เธอขึ้นไปถึงตัวประมาณที่ ตรงนี้เขาขึ้นไปได้ของเขา คือเขาไม่รู้หรอกว่า register register คืออะไร แต่ก่อนเราก็ไม่เข้าใจ register คืออะไรมันไม่มีความจำเป็นหรอกถ้าเกิดว่าเราฟังเพลงมาเยอะเราร้องเพลงมาเยอะแล้วเราไปอย่างถูกวิธีโชคดีเข้าไปถูกวิธีเขาก็จะเจอแต่ถ้าหากว่าคนผิดนะก็คือผิดเลยนะฮะ ก็จะไม่เข้าใจว่า register คืออะไร chest voice คือในตำแหน่งที่ต่ำกว่าตัว D dog นี่ลงมาใครเล่นเปียโนเป็น ไม่เป็นนะโอเคไม่เป็นไร นี่ต่ำนี่ลงมา ต่ำนี่ลงมา คือ chest voice แต่ละคนมี chest voice ที่ไม่เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยหมายว่าตอนนี้ที่กำลังร้องเนี่ยแต่ละคน chest voice ไม่เหมือนกันพอเราลงมาโน้ตต่ำๆปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ค่อยชอบลงมาหา chest voice ของเราเราพยายามที่จะปล่อย chest ให้มันเป็นเสียง อย่างเงี้ยไปโดยที่เราเข้าใจผิดว่า chest voice มันต่ำๆตรงนี้มันน่าจะทำให้มันเป็น airy หรือเป็นลมๆนั่นดูเหมือนมันจะเพราะ ดูเหมือนว่ามันจะเพราะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการเธอจะไปร้องเพลงยังไงก็ไม่ว่าตอนนี้แต่ว่า exercise เธอต้องทำถูกก่อน อีกไม่กี่วีคข้างหน้านี้ เธอจะต้องเจอเพลงที่ยากกว่านี้ เจอเพลงที่เธอไม่ถนัด 10,000%เธอจะเจอ แล้วเขาวางไว้แล้วด้วย ว่าเธอจะต้องเจออะไรที่เธอไม่ถนัด ซึ่งมันจะตัวท้าเธอเลยล่ะถ้าเธอลอดเข้าไปผ่านนะ มันเป็นตัว challenge เธอถ้าเธอไม่เข้าใจสิ่งที่เรากำลังพูดหรือเพิกเฉยต่อการทำ exercise หรือ vocalize ของเราเนี่ย ถึงเวลานั้นเนี่ยมันจะ show up เลยทันทีว่า เธอไม่ใช่ อันนั้นตรงนี้ chest voice เนี่ยที่เราคุยให้ฟังเมื่อกี้นี่เป็นhead voice คือ ทุกคนมีเมื่อกี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เก่งมาก อย่ากลัวเธอมีอยู่แล้วอันนี้พอคนที่ร้องเพลงเป็นปุ๊บเนี่ยนะพอเราจับนี้ปุ๊บเนี่ยนะเขาก็จะงงๆของเขาเธอไม่ต้องกลัวเธอเก่งแล้วเธอดีแล้วด้วย เพื่อน
อ๋อ อ๋อ
รู้ลึกกว่าไหนแต่มันร้องเพลงดีจัง
อ๋อ
เพื่อน
อ๋อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่า
นี่เขาไม่ค่อยเข้าใจ เอ็กซ์ไซส์เขาไม่ค่อยเข้าใจแต่เวลาเขาร้องเพลงแต่เราไม่รู้นะเราร้องเพลงร้องได้โอเคก็ปล่อยก่อนนะครับโอเคไม่เป็นไร อ๋ออ๋ออ๋อ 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 เดี๋ยวค่อยว่ากัน exercise เขาเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการ chest ไม่อย่าตกใจอย่าตกใจมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เธอร้องเพลงได้นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด โอเคดีมากอ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้เยอะไปนิดหนึ่งเพราะว่าของบีมจะอ๋อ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  chest ไหมคืออ๋ออ๋ออ๋อ yeah อ๋ออ๋ออ๋อ สวัสดีครับ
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 อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ yeah ลองพูดอีกอันหนึ่งอ๋ออ๋ออ๋อ no สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เอานี่ เยอะไป เธอเป็นคนตั้งใจมากเธอเป็นคนตั้งใจมากเลยทีนี้เธอก็จะรู้สึกว่าถ้า chest อ๋ออ๋ออ๋อ head ว่าแบบ อย่างนี้เลยแล้วมันจะดูเยอะไปอันนี้คือสิ่งที่พี่แมวคอมเมนต์เธอใน week ที่หนึ่ง ไม่ได้ยิน register ที่ถูกต้องเท่าไหร่แกจะพูดอย่างนี้นั่นแปลว่าอาจจะแปลว่า บีมเนี่ยบีมอาจจะรู้สึกว่าถ้าฉันลงมา chest ฉันต้อง ถ้า head ว่าฉันต้อง อย่างเป็นอย่างนี้แบบมันคือแน่นอนทุกคนก็ไม่เป็นไรหรอกเข้าใจกันอย่างนั้นได้นะทีนี้เราจะดูว่า exercise ที่เราทำทุกวันนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้ยินเวลาบีมทำ exercise เวลาบีม และบีมเวลาขาลงมาเนี่ยบีมจะไม่ค่อยกล้าร้องโน้ตตัวประมาณตัวที่8ที่9อะไรนะสักอย่างเนี่ยบีมไม่กล้าร้อง
มันดังไงครับมันสูงแล้วบีมกลัวปริ้น
ใช่ คุณเราได้ยินแล้วเราก็เลยว่าเดี๋ยวคุณจะกลับ มาดูเธอว่ามันเป็นยังไงนะ
เพราะว่ากลัวที่ครูโรจน์บอกว่าถ้ามันไม่ได้กลัวเสียงมันจะไปบีมว่า safe ดีกว่า
save เลยไม่ทำ save เลยไม่ทำไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนึงนะครับทีนี้ลองดูว่าแต่ละคนมี chest voice ที่ดีแล้วเราได้ยิน แล้วใน chest voice เธอไม่ต้องกลัว chest voice ของเธอนะมันมีแต่เธอกลัวมันเองเหมือนเธอยิ้มเป็นเหมือนเธอยิ้มเป็นแล้วก็พอเธอจะ คนสั่งว่าเฮ้ยยิ้มซิเธอจะอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย โคตรแอบถ่ายรูปเธอไว้เวลาเธอยิ้มเวลาเธออยู่เฉยๆเนี่ยแม่งโคตรหล่อ หล่อมาก ดีมาก เพราะฉะนั้นเธอเนี่ยเธอเป็นคนที่มีอะไรที่ของเธอดีๆอยู่แล้วเห็นเข้าใจไหมครับดีมากพี่ เบนก็ให้เบนทำอ๋อ ไป เบนมีเสียง chest ที่
รวมพลัง
ขนมไม่มีแล้วนะ
ไม่จำเป็นต้องเป็น
ขออันดิ
ใช่ไหมเพราะมันเร็ว
ฉันมัน วันนี้
แอบไปกินคนเดียวเลยนะเหรอ
ใช่แต่ระวังว่าอันนี้ให้ซ้อมนี้ก่อนแต่ว่าจริงๆควรไม่เอาแค่
ไม่เดี๋ยวก่อนพี่เห็นดูเพลงใจรักป่ะ
เปล่าค่ะ
ใครดูพี่ป่านดู
เหรอ
ลิฟเลยอ่ะสองอันเลย
อร่อยมากครับ ไม่อ้วนไม่อ้วน
ต้นห้ามเอาของผมแล้วนะ
ไม่ใช่ตู้เย็นด้วยอะ
อีกนิดหนึ่งมานักเรียนมา เรียกมาเรียกมาดิ ถ้าพวกอยู่ไหนหมด
แล้วแบบหางเสียง
พี่เบนซ์ผมบอกว่าเราประสานกันจะได้ไม่งง
โอ้นี่น่าจะเปลี่ยนก่อน
ทำไมอ่ะ
ไม่เรียก
ไม่มันเดี๋ยวจะงงเวลาเราประสาน
ไม่ได้คนละนี่
คือแบ่งตอนแรกพี่ร้องสามบรรทัดแล้วน้องร้องสี่ใช่ป่ะได้ใช่ร้องสาม
ได้
ใช่ป่ะต้อง
ได้ใส่
B C D
ก่อนฮุกต้องร้อง
กำลังจะหยิบแต่ดำปิดหมดอ่ะ
ต้องเหมือนแรกนะก่อนฮุกต้องร้อง แล้วมาร้องพร้อมกัน แล้วก็ร้องเบอร์สองต้องร้องแล้วก็ก่อน
หนาว
หนาวแบบประชาชนเลยทีเดียว หนาวเลยพี่ เจอแต่ผมตายอะตั้งแต่เวิร์กช็อปอะ
โอ้โหมี glitter จ้ะ รู้เลยจ้ะ
ม่วงเลยนะ
ฮะมากจ้ะ บอกเลย
พี่ชอบเหรอ
ขายาวมาก
คิดว่าจะเป็นยังไง
พี่บอกว่าพี่อยากได้สีม่วงไหมเหรอ
โอ้ว่ามันเล็กกิ่ง
ให้ใส่เล็กกี้
เล่นไปเล่น
เราต้องดึงให้มันจำอย่างนี้
ตัวเล็กมาก เอวลอยนี่
แต่เล็กจริงเล็กแบบ
เอวลอย โอ้ตัวโคตรเล็ก
เฮ้ยนี่มันกางเกงโยคะ
อย่าบน
ไหนต้องไม่มีเขาอ่ะ
ใช่ เรารักคุณ
อันนี้แน่นมาก
ใหญ่ก็เถอะก็ใส่
พุงแตกทุกตัว
สวยอ่ะ ยิ่งเกงขายาวของกางเกงขายาวอร่อย
สวยอ่ะคือไม่เล่นน้ำใช่ไหม คนไหนสูงๆก็ใส่ขาสั้นไป
โอ้พี่ผมอยากใส่ขายาวแล้วดูผมสูงมาก
อะไรนะ
กินข้าวแล้วก็มาเปลี่ยนกับบริโภค
ใช่
ให้คนให้คนสั้นดูสูงขึ้นหน่อย
เพราะผมมาตัวเนี้ยตัวพี่ขา ดู สกุลุนชา ตัว
จริงสวยดี
จะมีด้วย
ร้อนมากนะเราก็ขนาดเรา
พวก six step พวกแบบสับขาอะไรเงี้ย